วันนี้เจ้าหน้าที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมทีมข่าวสำนักข่าวทีนิวส์เดินทางไปยังจังหวัดราชบุรี เพื่อเยี่ยมชมศึกษาและเรียนรู้ โครงการศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้ม อันเนื่องมาจากโครงการพระราชดำริ และสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัด ในพระราชาชูปถัมภ์อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี โครงการพระราชดำริเขาชะงุ้ม หรือชื่อเต็มๆคือ โครงการศูนย์ศึกษาวิธีฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้ม อันเนื่องมาจากโครงการพระราชดำริ เป็นตัวอย่างที่มีการพลิกฟื้นพื้นดิน ที่เคยแห้งแล้งและแทบไร้ประโยชน์ ให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่มีพระราชดำริให้ฟื้นฟูที่เกษตรกรรม และป่าไม้ พัฒนาปรับปรุงพื้นที่ให้มีสภาพที่ดีขึ้น โดยใช้หญ้าแฝกจนสามารถนำพื้นที่กลับมาใช้ประโยชน์ได้ใหม่
สภาพพื้นที่เดิมของโครงการนะครับเดิมเป็นพื้นที่ มีการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์เป็นฟาร์มปศุสัตว์นะครับมีการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มีการทำทุ่งหญ้า แต่เนื่องจากว่าสภาพดินเป็นดินเสื่อมโทรมนะครับดินขาดอินทรีย์วัตถุประกอบกับเป็นพื้นที่ที่มีความแห้งแล้งนะครับการทำการเกษตรในสมัยนั้นนะครับไม่ค่อยประสบความสำเร็จ พื้นที่บางส่วนก็มีการขุดลูกรังและก็หน้าดิน ไปใช้ประโยชน์ส่วนพื้นที่บริเวณด้านหลังโครงการติดกับเชิงเขาเป็นพื้นที่ภูเขาประมาณ 3,000 กว่าไร่ พื้นที่เหล่านี้นะครับเป็นพื้นที่ที่โดนมีการบุกรุกตัดไม้ ทำลายป่ามีการตัดไม้ใหญ่ไปใช้ประโยชน์นะครับก็พื้นที่ก็เกิดความเสื่อมโทรมนะครับเมื่อฝนตกลงมานะครับก็ทำให้บริเวณเชิงเขาบริเวณพื้นที่ในโครงการก็เกิดการชะล้างอันตรายของดินนะครับ หลังจากที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับท่านมีเสด็จทอดพระเนตรพื้นที่โครงการและมีแนวพระดำริ นะครับให้ดำเนินการศึกษาหาวิธีการปรับปรุงดินที่เสื่อมโทรมให้สามารถใช้ประโยชน์ได้แล้วก็ท่านทรงมีแนวพระดำริให้ใช้หญ้าแฝกมาช่วยป้องกันการชะล้างอันตรายของหน้าดิน และท่านก็มีดำริในเรื่องของ การดูแลรักษาป่านะครับไม่ไปตัดไม้ทำลายป่านะครับระยะแรกเดิมนะเราก็ทำเรื่องของการศึกษาทดลองนะครับการฟื้นฟูจากดินเสื่อมโทรมจนเราเห็นแนวทางแล้วว่าวิธีการนะครับทั้งในเรื่องของการปรับปรุงดินนะครับใช้ปุ๋ยหมักใช้ปุ๋ยพืชสดใช้ปุ๋ยพืชสดเหล่านี้นะครับ มาเป็นระยะนานๆก็สามารถที่จะปรับปรุงดินได้นะครับสามารถที่จะทำให้ดินเกิดความอุดมสมบูรณ์
ค่ะภายในเส้นทางศึกษาธรรมชาติแห่งนี้นะคะ ก็มีต้นประดู่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปลูกไว้เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2539 ที่ผ่านมาค่ะ
เส้นทางศึกษาธรรมชาตินี้เป็นเส้นทางที่ใช้ในการศึกษาระบบนิเวศ ป่าเต็งรัง ป่ารอยต่อ ป่าไม้นานาชนิด ไม้ไผ่ชนิดต่างๆ การสร้างฝายชะลอความชุ่มชื้น และชนิดของพืช อาหารที่มีอยู่ในป่า และมีสถานีสื่อความหมายธรรมชาติ ที่เป็นจุดศึกษาทั้งหมด 13 สถานี รวมระยะทาง 1.176 กิโลเมตร ถัดไปอีกประมาณ 500 เมตร จะพบอุโมงค์ธรรมชาติ ซึ่งเป็นป่าที่เกิดขึ้นเอง และไม่เป็นระเบียบ เป็นจุดเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ มีแปลงเกษตรปลูกผักปลอดสารพิษ โดยเน้นผักพื้นบ้าน อาทิ ผักหวาน มะเขือ มะละกอ ผักน้ำ ผักตำลึง และเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจะนำมาขายเพื่อสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ทั้งนี้กิจกรรมภายในศูนย์ศึกษาวิธีฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มมีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโครงการศึกษาพันธุ์พืชสมุนไพร โครงการรวบรวมสายพันธุ์หญ้าแฝกในประเทศไทย จุดเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ และยังมีฐานเรียนรู้ต่างๆ เช่น ฐานความลับของดิน ฐานปุ๋ยหมัก พร้อมกันนี้ยังมีกิจกรรมในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกหลายด้าน ที่พร้อมให้เกษตรกร นักเรียน นักศึกษา และผู้ที่สนใจด้านทรัพยากรดิน น้ำ และป่าไม้อย่างครบวงจร เป็นต้นแบบให้กับเกษตรกรและราษฎรในจังหวัดราชบุรีได้เป็นอย่างดี โดยขณะนี้ได้มีการขยายผลและพัฒนาพื้นที่เสื่อมโทรมไปสู่หมู่บ้านรอบศูนย์ทั้ง 12 หมู่บ้าน ให้เกิดการนำพื้นที่กลับมาใช้ประโยชน์อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน
ในส่วนการทำการเกษตรดีเนี่ยคือตรงนี้มีพื้นที่มีความลาดชันมาก พอหลังจากที่ฝนตกมาแล้วมีการชะล้างพังทลายของดินสูงทำให้เกิดการเสื่อมโทรมของดินนะและสภาพของบนยอดเขาเนี่ยเราจะเห็นว่าสภาพเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าดำเนินการเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ไม่มีต้นไม้เป็นไม้พื้นเพราะเกิดจากการบุกรุก เราหลังจากที่บุกรุกเสร็จแล้วเนี่ยเกษตรกรที่เชิงเขาเนี่ยเกษตรกรเนี่ยทำการเกษตรอย่างผิดวิธีพอฝนตกมาน้ำจะรวมกันมาตั้งแต่ยอดเขาจนมาถึงนี้ทำให้ขบวนการการชะล้างพังทลายสูงแล้วก็เกษตรกรละทิ้งพื้นที่แล้วก็เกษตรกรได้มอบถวายให้กับในหลวงหลังจากที่ในหลวงมีพระราชดำริให้สั่งให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดำเนินการปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้ดินเกิดความอุดมสมบูรณ์อย่างเหมือนเดิม ในส่วนของกรมพัฒนาดินได้เข้ามามีสามวัตถุคือมาช่วยก็คือหนึ่งเพื่อป้องกันการอนุรักษ์ดินและน้ำในการส่วนนี้เราก็จะเข้ามา เพื่อทำระบบ วิธีกลและวิธีพืชวิธีกลก็คือเมื่อกี้เราได้ผ่านมาว่าคือเราเห็นคันดินนะคันดินช่วยป้องกันการชะล้างพังทลายเพื่อดูดซับน้ำแล้วก็ให้ขบวนการมาปลูกไม้ยืนต้น วิธีพืชก็คือหลังจากที่สภาพดินเสื่อมโทรมทางกรมพัฒนาดินก็ได้ดำเนินการคือเอาปลูกไม้ยืนต้นเสร็จแล้วเราก็กระบวนการนี้เราก็มาปลูกไม้โตเร็วไม้โตเร็วเสร็จแล้วเอาระบบแฝกเข้ามาช่วยเพื่อดูดซับน้ำ ให้มีความชื้นสภาพความชุ่มชื้นกลับมาแล้วก็เราก็มีสร้างแหล่งน้ำไว้นะในส่วนตรงนี้สภาพหลังจากที่ 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยกรมพัฒนาดินเนี่ยกับหน่วยงานต่างๆที่เข้ามาดำเนินการเนี่ยก็เป็นตัวพิสูจน์ได้ว่าระบบนิเวศกลับคืนมานะระบบนิเวศกลับคืนมาแล้วสภาพสิ่งแวดล้อมก็กลับคืนมาก็ในตอนนี้เราสามารถเราทำการเกษตรได้อย่างเหมือนเดิม
26 ปีแห่งการพัฒนาฟื้นฟูดินลูกรัง จากพื้นที่แห้งแล้ง ขาดแคลนน้ำ จนวันนี้พื้นที่เขาชะงุ้ม จังหวัดราชบุรี กลายเป็นผืนป่า แปลงสาธิตการปลูกพืช แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรและอนุรักษ์ จากนั้นเดินทางต่อไปยังสหกรณ์โคนมหนองโพ ในพระราชูปถัมภ์
ค่ะขณะนี้นะคะดิฉันก็อยู่ที่สหกรณ์โคนมราชบุรีค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะไปทราบถึงประวัติความเป็นมาของสหกรณ์กันค่ะ
สหกรณ์โคนมหนองโพ ในพระบรมราชาชูปถัมภ์เป็นอีกหนึ่งโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม ซึ่งมีความก้าวหน้าในด้านต่างๆ โดยมีการจัดสร้างพิพิธภัณฑ์โคนมหนองโพ เพื่อเป็นการบอกเล่าเรื่องราว ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยจะมีภาพตั้งแต่การก่อตั้งสหกรณ์ การแปรรูปน้ำนมสด จนถึงบรรจุใส่ภาชนะพร้อมจำหน่ายสู่ท้องตลาด
ทางจังหวัดราชบุรี มีการจัดตั้งศูนย์วิจัยผสมเทียมเป็นแหล่งที่3นะครับขึ้นที่อำเภอโพธาราม ตำบลหนองโพนะครับ ในปีพ.ศ. 2502 และมีการ ผสมเทียมแล้วก็ได้โคนม ที่มีเลือดตั้งแต่50คือผสมกับโคพื้นเมืองณ ปัจจุบันก็ สามารถผลิตได้ เป็นโคนมแท้ๆ 100% ได้ เพราะว่าเมื่อปี 2521 เรามีการผลิตนม UHT นมพาสเจอไรส์ออกมา เพราะว่าการผลิตนมผง ต้นทุนของประเทศไทยเป็นต้นทุนที่สูง ราคาน้ำนมดิบสูงไม่เหมือนต่างประเทศ เราจึงหันมาผลิตนม UHT นมพาสเจอไรส์ นมพาสเจอไรส์ซึ่งเป็นขวด โยเกิร์ต ในปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์ใหม่คือ ไอศกรีม
คือแล้วตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคเยอะไหมคะ
ก็ ในปริมาณที่มากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นไอศกรีมก็ 100% จากปีที่แล้ว เติบโตขึ้น 100% เลยนะครับส่วน UHT เราก็มีตลาดนมพาณิชย์ มาก มากเป็นอันดับ 3 ของประเทศ
นี่ก็คือร้านเดลี่ฮัทที่เป็นร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของทางสหกรณ์โคนมหนองโพ มีผู้ที่สัญจรไปมาแวะซื้อรับประทาน หรือซื้อกลับติดไม้ติดมือกลับบ้านเป็นของฝาก มีให้เลือกมากมาย ทั้งนมสด ไอศครีม โยเกิร์ต และที่สำคัญมีหลากหลายรสชาติให้เลือกตามต้องการ เชิดศักดิ์เกตทองส่งถ่ายภาพ พิมพรบุญมาศรายงาน